สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวกล้องวงจรปิดที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ชื่อรุ่นว่า Versa จากแบรนด์ imou ค่ะ หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดกล่องออกมาแล้วก็เจอกับอุปกรณ์มีสายชาร์จ มีตัวกล้องเล็กน่ารักมากเลย มีตัวที่ชาร์จอะแดปเตอร์นี่นะคะเสียบไปเพียงแค่เสียบตูดตรงนี้ แล้วก็ฐานเนี่ยเป็นแม่เหล็กค่ะ สามารถยึดติดง่ายไม่ต้องง้อช่างเลย เสียบปลั๊กแค่นี้แล้วก็โหลดแอปเข้ามาเลยค่ะ กดเข้ามานี่เราดูสดออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเลย เราสามารถบันทึกวิดีโอความคมชัดได้ถึงระดับ HD เลยค่ะ ภาพ smooth มาก สามารถพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในกล้องได้ด้วยนะคะ หนูทำอะไรอยู่ น้องก็ตอบเราได้ สีสดมากๆเลย ภาพสีทั้งกลางวันและกลางคืนมีเสียงไซเรนระดับ 120 เดซิเบลเลยค่ะ นี่ ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือเราไปไหนเราก็สามารถหมดห่วงได้เลยนะคะ ว่าลูกเราจะอยู่ยังไง เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีบ้านหรือสัตว์เลี้ยงหรือเด็กน้อยที่เราต้องเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง แนะนำเลยค่ะ ราคาดีมากคุ้มค่าแน่นอน อย่าลืมนะคะ กล้องวงจรปิด imou Versa คุ้มจริงๆ ต้องลอง อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ